สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนในหน่วยอาชีพต่างๆในชุมชน เรื่องอาชีพต่างๆที่เรารู้จักนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับอาชีพต่างๆที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ เรามาดูซิว่าเด็กๆรู้จักอาชีพอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องอาชีพต่างๆที่เรารู้จัก เดี๋ยวเรามาดูอาชีพที่หนึ่งกันเลยนะคะ อาชีพที่หนึ่งก็คือคุณครูนะคะ คุณครูก็จะทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะ มีหน้าที่ในการสอนหนังสือแล้วก็อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนเก่งเป็นคนดีนะคะ อาชีพที่สองนะคะก็คืออาชีพตำรวจ อาชีพตำรวจก็จะทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ หรือว่าเด็กๆอาจจะเคยเห็นคุณตำรวจอยู่บนท้องถนนนะคะ นั่นก็คือตำรวจจราจรนะคะ ก็จะ คอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ใช้ รถใช้ถนนนะคะ ต่อมาอาชีพที่สามนะคะ อาชีพที่สามก็คือคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ มีหน้าที่ในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ต่อมาอาชีพที่สี่นะคะ ก็คือนักดับเพลิง ชุดที่ใส่นะคะก็จะเป็นสีส้มแบบนี้ นักดับเพลิงนะคะ ก็จะทำงานในสถานที่ต่างๆที่มีไฟไหม้เกิดขึ้นนะคะ ก็จะใช้น้ำในการฉีดดับเพลิงนะคะ ให้สงบลงค่ะ ต่อมาอาชีพที่ห้านะคะ ก็คือคุณพยาบาลค่ะ คุณพยาบาลนะคะ ก็จะมีหมวกสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือแม่ค้านะคะ อาชีพแม่ค้าก็มีหน้าที่ในการขายสินค้าต่างๆนะคะ เช่น ผักผลไม้ อาหารต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้นะคะ แม่ค้าเขาก็จะทำงานอยู่ที่ตลาดหรือว่าร้านค้านะคะ ถัดมานะคะก็คืออาชีพช่างภาพค่ะ อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ ก็คือกล้องถ่ายรูปค่ะ อ่า ช่างภาพนะคะ เขาก็จะทำงานในที่ต่างๆมากมายเลยนะคะ คอยไปถ่ายภาพที่ทะเลที่ภูเขา และถัดมานะคะก็คือผู้ประกาศข่าวค่ะ ผู้ประกาศข่าวนะคะ ก็จะคอยประกาศข่าวสารต่างๆ ให้เราได้รู้จักนะคะ เด็กๆก็จะเคยเห็นในโทรศัพท์หรือว่าในทีวีนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คืออาชีพนักบินอวกาศ นักบินอวกาศนะคะ ก็จะทำงานอยู่ที่นอกโลกของเราค่ะ อยู่ในอวกาศ ชุดที่ใส่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า เขาจะมีหน้าที่ในการสำรวจสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่นอกโลกนะคะ ถัดมานะคะก็คืออาชีพทนายความค่ะ ทนายความนะคะก็มีหน้าที่ในการว่าความให้ลูกความนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อน และก็ต้องการความยุติธรรมนะคะ ถัดมานะคะก็คืออาชีพนักวิทยาศาสตร์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะทำงานอยู่ที่ห้องแลบหรือว่าห้องทดลองนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการทดลองสิ่งต่างๆนะคะ อ่า แล้วอาชีพถัดมาก็คือเกษตรกรค่ะ ก่อนเงียบๆครับ อาชีพถัดมานะคะก็คือเกษตรกรค่ะ เกษตรกรนะคะก็จะทำงานอยู่ที่ไร่นานะคะ ปลูกข้าวให้เราได้รับประทานค่ะ และถัดมานะคะก็คืออาชีพวิศวกร วิศวกรนะคะก็จะทำหน้าที่ในการสร้างตึกสร้างอาคารต่างๆนะคะ และก็อาชีพพ่อครัวค่ะ อ่า ก็จะทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ มีหน้าที่ในการประกอบอาหารให้เรารับประทานค่ะ แล้วก็มีอาชีพนักบินค่ะ นักบินนะคะ ก็จะทำหน้าที่พาก็จะพาผู้โดยสารนะคะ บินข้ามจังหวัดหรือว่าบินข้ามประเทศนะคะ อาชีพสุดท้ายนะคะก็คืออาชีพกีฬาค่ะ กีฬาก็มีหลากหลายประเภทเลยนะคะ มีทั้งกีฬายิงธนู ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ แล้วก็ว่ายน้ำ แล้วก็อีกต่างๆมากมายเลยนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักอาชีพต่างๆไปแล้วนะคะ และในชุมชนของเด็กๆล่ะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง ในชุมชนของคุณครูนะคะ ก็มีอาชีพคุณหมอ คุณครู ตำรวจ แล้วก็ทหารค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ นั่นก็คือการระบายสีรูปภาพพ่อครัวค่ะ อ่า จะเป็นรูปภาพพ่อครัวแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ ใช้สีไม้หรือว่าสีเทียนนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย